สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Read Listening ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก คือการคิดเชิงระบบหรือ Systems Thinking กับภาวะผู้นำเชิงระบบ Systems Leadership ค่ะ เรามีข้อมูลมาจากหลายที่เลยนะ มีทั้งกรอบของ NHS ที่อังกฤษงานวิจัย มีมุมมองนักกลยุทธ์ธุรกิจ สถาบันวิลาส แล้วก็ Better Up ด้วย
ครับผม ข้อมูลหลากหลายดี
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันง่าย ๆ ว่า เอ๊ะสองคำนี้มันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันสำคัญจังเลยในยุคนี้ที่อะไรๆก็ดูซับซ้อนไปหมด แล้วมันต่างจากวิธีคิดแบบเดิมๆที่เราอาจจะคุ้นเคยกันยังไงบ้าง
ครับ พยายามจะสกัดเอาประเด็นที่เอาไปใช้ได้จริงกัน
เริ่มต้นง่าย ๆ ก่อนเลย การคิดเชิงระบบภาวะผู้นำเชิงระบบเนี่ยมันคืออะไรคะ
ถ้าเอาแบบ NHS นะครับ เขาจะมองว่าเป็นการนำที่ต้องทำงานข้ามองค์กรไปเลย คือแก้ปัญหาที่มันใหญ่เกินกว่าคนเดียวหรือหน่วยงานเดียวจะทำได้
อ๋อ เหมือนปัญหาซับซ้อนที่เกี่ยวพันกันหลายส่วน
ใช่ครับ ส่วนอย่างสถาบันวิลาสเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องบุคลิกนะ แต่เป็นทักษะเลย ทักษะในการมองเห็นภาพรวม เชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกัน
อือหือ
Better Up ก็เสริมว่าเป็นการแก้ปัญหาแบบองค์รวม มองภาพใหญ่ เข้าใจความเชื่อมโยง ส่วนไมเคิลวอลเกอร์ก็เน้นว่าต้องผสมผสานการมองภาพใหญ่ กับการลงมือทำจริงด้วย
ฟังดูเหมือนหัวใจสำคัญคือการมองเห็นความเชื่อมโยงนะคะ ไม่ได้มองอะไรแยกส่วนกัน
ถูกต้องเลยครับ คือมันเป็นการเปลี่ยนจากที่เคยมองปัญหาหรือแก้เป็นจุดๆไปนะครับ ไปสู่การมองเห็นภาพรวมทั้งหมด เห็นว่าแต่ละส่วนมันสัมพันธ์กันยังไง อันนี้สำคัญมากในบริบทอย่าง NHS ที่ต้องการเชื่อมระบบสุขภาพกับสังคม
เหมือนที่งานวิจัยมาลีนีกับมหาราชบอกว่าเป็นกระบวนทัศน์ใหม่เลยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือเปลี่ยนมุมมองต่อโลก ให้เห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันนะ ไม่ได้แยกขาดจากกัน แล้วที่วอลเกอร์ชี้ไว้ก็น่าสนใจ คือผู้นำเก่งๆ ที่มีวิสัยทัศน์เนี่ย บางทีไปไม่รอด ไม่ใช่เพราะเขาคิดไม่ดีนะ
เอาแล้วเพราะอะไรคะ
เพราะขาดโครงสร้างครับ คือมีแต่ไอเดียแต่ไม่มีระบบมารองรับให้มันเกิดขึ้นจริงได้
อ๋ออ๋อ ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยค่ะ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขึ้นมาล่ะคะ การคิดแบบนี้ในยุคปัจจุบัน
ก็เพราะโลกมันซับซ้อนขึ้นจริง ๆ อย่างที่งานวิจัยบอกเลยครับ ในทางปฏิบัติอย่าง NHS ก็ต้องใช้แนวคิดนี้เพื่อรวมระบบสุขภาพกับสังคมเข้าด้วยกัน
ค่ะ
หรือปัญหาระดับโลกอย่างเรื่องพลังงาน ที่สถาบันวิลลาสยกตัวอย่างเนี่ย ถ้าไม่มองเป็นระบบนะ อาจจะแก้ปัญหาหนึ่ง แต่ไปสร้างปัญหาใหม่โดยไม่รู้ตัว
อืม จริงด้วยค่ะ
Better Up ก็มองว่ามันช่วยให้องค์กรวางแผนได้ดีขึ้น คล่องตัวขึ้น พร้อมรับมือกับอะไรที่ไม่แน่นอนในอนาคตได้ดีกว่า
แล้วที่วอลเกอร์พูดในพอดแคสต์ว่าโครงสร้างหรือระบบเนี่ยสำคัญกว่ากลยุทธ์ อันนี้คือยังไงคะ ช่วยขยายความหน่อย
ครับ คือมันชี้ให้เห็นว่าวิธีคิดแบบเดิมๆ ที่มุ่งไปที่กลยุทธ์ก่อนเลยเนี่ย มันอาจจะมีช่องโหว่ วอลเกอร์เรียกว่าช่องว่างเชิงระบบ
ช่องว่างเชิงระบบ
ครับ คือวางแผนกลยุทธ์ไปโดยที่ยังไม่เข้าใจเลยว่า ระบบงานจริง ๆ ที่จะมารองรับกลยุทธ์นั้นน่ะ มันเป็นยังไงมันพร้อมไหม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนคิดแต่แผนแต่ไม่ดูว่าหน้างานทำได้จริงหรือเปล่า
ใช่เลยครับ แล้วงานวิจัยของ m a l e s a n i กับ m a h a r a j ก็สนับสนุนเรื่องนี้อีกคือ เขาเจอว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหากับการคิดเชิงระบบจริง ๆ นะ โดยเฉพาะเรื่องการประเมินผลกระทบย้อนกลับหรือ feedback loop กับเรื่องผลที่จะเกิดช้าๆ ในอนาคตหรือ time delay เนี่ยมักจะประเมินต่ำไป
หมายความว่าไงคะ ประเมินต่ำไป
ก็คือไม่ค่อยเห็นภาพว่าทำแบบนี้แล้วมันจะส่งผลกระทบกลับมายังไง หรือผลระยะยาวจริง ๆ จะเป็นยังไง คิดแค่สั้น ๆ นะครับ
อืม แล้วยังมีประเด็นจากเวลนาร์ซิกที่ว่าความท้อแท้มันมาจากพยายามจะ control ระบบ ทั้งที่จริง ๆ มัน control ไม่ได้ทั้งหมด
ใช่ครับ ผู้นำเชิงระบบจะเข้าใจว่าระบบที่ซับซ้อนมากๆ เนี่ย ไม่มีใครคนเดียวคุมได้ทั้งหมดหรอก
โห ฟังดูแล้วการคิดแบบเดิมๆ ดูจะมีข้อจำกัดเยอะเลย แล้วถ้าอยากจะเป็นผู้นำเชิงระบบ หรือคิดแบบนี้ได้ต้องมีทักษะอะไรบ้างคะ
มีหลายมุมมองครับ อย่าง NHS เขาก็แบ่งเป็น 4 ด้านนะ มีเรื่องประสิทธิภาพส่วนตัว ความสัมพันธ์ การสร้างนวัตกรรม แล้วก็การเรียนรู้
ค่ะ
ซึ่งมันก็ต้องอาศัยพฤติกรรมย่อยๆ เช่น เปิดใจรับความต่าง ทำงานกับคนที่เราไม่มีอำนาจสั่งโดยตรงได้อะไรแบบนี้
ฟังดูเป็น soft skill เยอะเหมือนกันนะคะ
ก็มีส่วนครับ แต่ถ้าดูในงานวิจัย มารานีกับมหาราช อ้างอิง 5 ทักษะของริชมอนด์อันเนี้ยน่าสนใจมาก
มีอะไรบ้างคะ
มีการคิดเชิงพลวัตคือเข้าใจการเปลี่ยนแปลง การคิดแบบระบบเป็นเหตุ คือมองหาสาเหตุลึกๆ ในโครงสร้าง การคิดแบบเห็นภาพป่า หรือ forest thinking อันนี้คือมองภาพรวมใหญ่ ๆ การคิดแบบปฏิบัติการ operational thinking แล้วก็การคิดแบบวงจรปิด closed loop thinking คือเข้าใจเรื่องผลป้อนกลับ
การคิดแบบเห็นภาพป่ากับแบบวงจรปิดสองอันนี้ดูเป็นแกนหลักเลยไหมคะ
ใช่ครับสำคัญมาก คือมันช่วยให้เราก้าวข้ามการมองอะไรเป็นเส้นตรงง่าย ๆ ไปสู่การเห็นภาพใหญ่ ว่าอะไรเชื่อมกับอะไร แล้วผลมันวนกลับมายังไง ซึ่งก็ไปตรงกับที่วิลาชบอกว่าต้องเชื่อมโยงจุดต่างๆ ให้ได้
อือฮึ
แล้วมานีกับมหาราชเขาก็เจอด้วยนะว่า ทักษะระดับสูงพวกนี้แหละครับ อย่างการมองภาพป่า การเข้าใจวงจรปิดเนี่ย มันสัมพันธ์กับความเข้าใจระบบอย่างลึกซึ้งเลย มากกว่าจะส่งผลต่อ performance โดยตรงทันที
หมายความว่าต้องเข้าใจก่อนถึงจะทำได้ดีขึ้น
ประมาณนั้นครับ เขาเสนอเป็นวงจรเรียกว่า CPA คือ Conception สร้างแนวคิด Planning วางแผน แล้วก็ Action ลงมือทำวนไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างความเข้าใจ
อ๋อ เหมือนเรียนรู้จากการลงมือทำแล้วก็กลับมาคิดทบทวน
ใช่ครับ ส่วน Walker ก็มีเครื่องมือของเขาอย่าง Power Grid หรือ Visionary Integration Matrix มาช่วยให้วิสัยทัศน์มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น จับต้องได้ ส่วน Vilas จะเน้นไปที่ EQ ความอ่อนน้อม การฟัง การเป็น Facilitator ที่ดี
กลับมาที่เรื่องการเชื่อมวิสัยทัศน์กับการปฏิบัติจริง ชื่อหนังสือ Walker ก็ชัดเจนเลยนะคะ แล้วในพอดแคสต์ก็มีตัวอย่าง CEO ที่แบบหยุดคิดแผนก่อนเลย แต่หันมาทำความเข้าใจระบบงานปัจจุบันจริง
ใช่ครับ ผลคือทีมเห็นภาพชัดขึ้นเยอะ ลดการตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ แล้วมันทำให้เห็นเลยว่ากลยุทธ์ที่จำเป็นจริงๆเนี่ยคืออะไร ไม่ต้องไปนั่งเทียนคิดเอา
ๆ แสดงว่าลำดับมันเปลี่ยนไป
ถูกต้องครับ ที่ Bridges เขาเน้นเลยคือวิสัยทัศน์มาก่อน แล้วตามด้วยระบบ แล้วค่อยกลยุทธ์
ระบบมาก่อนกลยุทธ์
ครับ เพราะระบบที่ดีมันจะช่วยเผยให้เห็นเองว่ากลยุทธ์ที่เหมาะสมคืออะไร ไม่ใช่เราไปคิดกลยุทธ์มาก่อน แล้วพยายามยัดลงไปในระบบที่ไม่พร้อม
อ๋อ
เหมือนที่ NHS Leadership Academy ทำที่เขาใช้กรอบเชิงระบบเข้าไปช่วยให้คำปรึกษา เพื่อหาก่อนว่าจริง ๆ ต้องการอะไร แล้วค่อยออกแบบวิธีทำงานที่เหมาะกับตรงนั้น
ใช่เลยค่ะ แนวทางเดียวกันเลย
ถ้าให้สรุปแบบรวบยอดเลยนะคะ การคิดเชิงระบบก็คือการฝึกมองให้เห็นความเชื่อมโยง เห็นภาพรวม เพื่อจะรับมือกับปัญหาซับซ้อนได้ดีขึ้น ซึ่งมันก็ต้องการทักษะที่อาจจะต่างไปจากที่เราคุ้นเคยกัน ครับ หัวใจคือเปลี่ยนจากการซ่อมเป็นจุดๆ ไปสู่การทำความเข้าใจปฏิสัมพันธ์ของทั้งระบบ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการสร้างโครงสร้างหรือระบบที่ดีก่อนที่จะไปคิดกลยุทธ์
ค่ะ
แล้วก็วิธีที่เราคิดการเรียนรู้แบบวนซ้ำ การฝึกทักษะมองภาพรวมพวกนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
อืชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดต่อจากข้อมูลที่เราคุยกันมานะคะ ถ้าการคิดเชิงระบบมันช่วยให้เราค้นพบกลยุทธ์ที่เหมาะกับระบบ แทนที่จะต้องคิดค้นขึ้นมาใหม่หมดเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมามองสมมติฐานเดิมๆ เกี่ยวกับการวางแผนกลยุทธ์ ในที่ทำงานหรือในองค์กรของเราใหม่ไหมคะ ว่าแบบเดิมมัน work อยู่หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็อยากเสริมว่าการจะพัฒนาเรื่องนี้ได้มันไม่ใช่แค่เรื่องพัฒนาคนอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เอื้อด้วย ส่งเสริมให้คนร่วมมือกัน เรียนรู้มองภาพรวมอย่างที่ NHS เขาพยายามทำหรืออาจจะต้องเปิดให้คนนอกอย่างชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการทำความเข้าใจปัญหาและหาทางออกร่วมกันด้วยซ้ำไปครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ